ไลออนตัวพิฆาตสปิริตทุกตัวนะ ด้วย skill Hex ครับผม Hex ใส่ Storm first shot ก็ทำอะไรไม่ได้ครับนะฮะคือฝั่งตรงข้ามก็ต้องมี Lotus Orb แหละครับ เพื่อที่จะ คอย protect นะครับต่างๆครับ เพราะว่ามันต้องเป็นสิ่งย้ำเตือนว่า Storm เข้ายังไงต้องบังคับจ่าย บี เค บี เวลาล่าไลออนหรือว่า team fight ที่มีแบบ ไลออนแพ็คอยู่ประมาณนั้นนะ มาครับไลออนพูดจบครับผมโดน Thunder Strike นะครับ กัดฟันจะเข้าไปเก็บ bounty ครับผมตายเอง first blood ของนั่นเพฮาร์ดครับได้ไปก่อนนะ ไม่กระเตื้องกันเลยทีเดียวครับ ด้านตรงกลางนี้แก๊งมา Shackle Shot ผูกไว้ Power Shot ย้ำต่อฮะ แต่ทางด้านของกาชาบอยครับ สวนด้วยอีเทอร์ผมฮะของฝากนักกอล์ฟนั่นเองครับ เรียบร้อยกันไป สกอร์เป็นสองต่อหนึ่งครับตอนนี้ ด้านบนนี้ชูกุชิก็มาไถครับผมคิวจัดการนั่นยังก๊อตไปได้ครับผมบทในทุกๆเลนเลยหรือเปล่าครับ Thunder Strike แปะมาก็คิวก็ตายครับ แต่ยังไงก็ต้องแลกครับ เพราะว่าคุ้มแล้วฆ่านั่นเทเลเบตได้ฮะ สามต่อสองก็ตอนนี้เงินนำอยู่ หนึ่งเค ครับห้านาทีเงินหนึ่งเป็นนั่นวอยสปีดครับส่วนนั่นโยอีเกือบโดน solo kill ครับจากกาชาบอย บุมบุยฮะ Shackle Shot มาจังหวะนี้เน่งๆครับ spear มาเข้มๆ power shot ไม่โดนแต่ยังย้ำต่อได้ผมไลออนบุมบุยตายฮะ แจ็คกี้ ตีใส่เซียวยูครับตีทางด้านโดของจิงกูฮะกลับไปฟาร์ม creep ดีกว่าครับเอาตังค์ อัพดิซิมเลตเต็มครับเอาไว้มุดนะเก็บ creep แล้วก็ทำ damage แอสเซลเซฟครับ อีเทอร์ดึงมามุดย้ำต่อเฮกทันหรือเปล่าฮะเฮกทันด้วยครับอิ่มๆครับผม อุ้ยโดนนั่นเพลย์ฮาร์ดครับผม แอสเซลเซฟปาดผ่านใส่เซยโยอีครับจังหวะนี้เพลย์ฮาร์ด Shackle Shot สวยครับ disable ไปได้และบูมเบลครับโดน power shot และ Ball Lightning ปาดไปครับทัมเบอร์ทอยไปเก็บทางด้านรีเจเนเรชั่นฝั่งวีเวอร์เข้ามาชูกุชิครับผมพยายามจะไถครับยังไงต่อชูกุชิครับ cooldown อยู่ Ball Lightning ยิง Ball Lightning ยิงครับชูกุชิออกไปครับอีกข้างนึงครับแต่ creep วงแตกเงี้ยจะตามต่อหรือเปล่าทางด้านโยอีโยอีโดน disable ทางด้านตัวของฝั่งรีเจเนเรชั่นไปฮะรอดไปได้ครับผมฝั่งเคียวสกอร์เป็นสามต่อสี่ครับส่วน tower ด้านบนแตกไปเรียบร้อยครับเป็นด้านมาสะครับมาสล็อตเคลียร์ไปฮะเฟบี้ไม่โผล่ออกจากป่า กลิมย้อนไปก่อนครับแล้วตามด้วย Shield Crash จังหวะนี้ครับ Rolling Thunder ครับอัดขอบเลยแล้วกันครับโค้งโค้ง โค้งดีๆมีรางวัล โค้งดีๆมีรางวัลเอี้ยวตัวแบบบอลรำตี disable Swashbuckle ไม่ติด Lucky Shot Shield Crash ปิดเลยแล้วกันครับทางด้านมาสาครับเก็บ solo kill ไปได้ครับฆ่าด้านเฟบี้ Primal Spring เหยียบลงไปจังหวะนี้ครับเปิดอารีนาบัตได้ทันแล้ววอลเซกดึงไว้ spear มาใส่เต็มครับหน้ากระแทกหลังกระแทกรั้วไปครับผมยังไงต่อกลิมย้อนไปหนึ่งครับพยายามจะมา gank ครับผมแต่ว่า dissimilate timing ครับผมทางด้านของกาชาบอยครับว้าวยังไงยังไงครับโยอี Shackle Shot ครับผม power shot เปิดผ่านกันไว้ ด้านเฟียเลกครับเลือกเอาเลยครับอีกสามวิครับถึงจะทำการดึงอีเทอร์เรมแนนได้ฮะถอยมาก่อนครับคิว ลีมานาด้วยคาริตี้สวอปเคิลจิ้มเข้าไปใส่แอสเซลเซฟอีเทอร์ดึงชักเกิลช็อตผูกไว้แล้ววอลเซกดึงย้ำต่อโรลลิ่งเดอร์ปาดกลางเลยครับผมชนไปสองชนไปสามทางด้านกระชาบอยเปิดด้านรีโซแนนครับผมเคลือบไปก่อนอีกทีสวอปเคิลใส่เดือนของเฟบี้จี้เข้าไปอารีนาบาดครับผมหาเหลี่ยมสเปียวมาแต่คูดาวสเปียวมาอยู่ชิวแคสหลบสเปียวมาไปแล้วตอนนี้ฟิงเกอร์เดชฉีดอัดคากรงเลยครับเรียบร้อยครับเซียวยูชูชิก็มาเซอร์เฟบี้เฟบี้ตายไปเรียบร้อยแล้วต่อด้วยวินเลเจอร์วินเลเจอร์โดนอีเทอร์ดึงลิสเบลดอัดลงกลางตัวคิวลิสปีของนั่นกับชบอยกับมาสาครับคู่กันไปลิสแนนปาดมาเซอร์โยอีชูชิก็มาย้ำต่อครับคิวใส่เข้าไปเรียกโยอีจุงลงไปก่อนสมอตบัคเคิลแทงโดนไปด้วยแล้วตีหนึ่งทีตีสองทีหรือเปล่าครับคิวครับเคลือบไปครับด้วยนั่นเอิร์นออฟชาโดว์แล้วก็เก็บไปฮะแตกไปสี่ครับ ที เอ็น ซี ยังก็เปิดทางด้านเมตามอร์โฟซีครับผมไถด้านล่างครับยังไม่แตกครับผมฝั่งด้านคิวก็ลงมากันไว้ก่อน แล้วตอนนี้โอบล้อมมาหรือเปล่าก็กระชบอยครับรอเก็บท่านเบลตี้ลุนนาทีที่สิบสองฮะ ตรงนี้เป็นวอร์ดครับของ The ที เอ็น ซี บุมเบลก็ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากครับเป็นซับห้าครับผมด้านล่างนี้ครับเข้าไปสตันเฮกครับผมแล้วเก็บวินเลเจอร์ง่ายๆครับไม่รอดครับเพรฮาร์ด กระชบอยกับเฟียเลตครับบอลเลนนิ่งเปิดมาครับ อารีนาบาดเปิดไว้สเปียวมายัดลงต่อตีเข้าไปครับกระชบอยตายฮะ รูนออกบนเป็นอาร์เคนครับ power shot สเปียร์มาผ่านหน้าสวอปเข้าจิ้มเข้าไปใส่เซียวยูครับชักเกิลช็อตครับดิสเบิลไว้ไม่ให้โรลลิ่งทันเดอร์ฮะบาเดไซฟาดไม่โดนเพลย์ฮาร์ดด้วยเช่นกันได้ไหมครับไม่ใช่ครับมันมันซื้อแยกครับผมหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท ดิซิมเลตครับผมและอีเทอร์ดึงลาฟิงเกอร์เดชกลางอากาศเลยครับเออร์สไปฟิงเกอร์ ล่างนี้มังคีคิงกระโดดมาครับตัดต้นไม้เลยครับผมเปรี้ยวซ่าไปหน่อยครับมาส่งถึงที่อีกครั้งครับแจ็คกี้บอยชักเกิลช็อตครับสะดุดไว้ใส่ไลออนบอลเลนิ่งเปิดมาครับผมกริมย้อนไปในกลางโดงวางกงไว้กับคินติกฟิลครับหนีไม่พ้นครับบุมบุ๋ย แตกพร่ายไปแล้วฮะ วาร์ปอีลงมาอีกหนึ่งครับคิวครับตรงนี้สเปียวมาวอร์ดตรงนี้คุ้มจะจัดครับผมโปรเดสวอร์ไปเกาะลงสามตัวไซสตอมครับลงมาอีกครั้งพาวเวอร์ช็อตยัดไปต่อมาสล็อตครับไม่ได้จ่ายแล้วโรลลิ่งทันเดอร์ตายไปฮะ เวสเซลเผากันไว้แอสเซลสเตปปาดจะปาดสองผมเขาดึงกลางอากาศแล้วจังหวะนี้โยอีและสเปียวมาคอมโบครับมาทีละตัวโดนพิกออฟไปวันปลายวันชักกระช็อตผูกไว้ครับผมคลิปกับคนเรียบร้อยพาวเวอร์ช็อตย้ำต่อทีมไวครับ เอ็ม จี Touch ตีเหล็กตีตอนร้อนครับผมตอนนี้ แต่ตอนนี้ร้อนจัดครับโดนทีมไว้เข้าไป ดีนาย tower ทิ้งหรือเปล่ายังก๊อตครับผมใช้ทางด้านอิลูชันตี tower แตกครับแล้วตอนนี้ครับไซโคเซตอัพและอีเทอร์ดึงย้ำต่อไซเลนสวนไปครับให้ต่อคอมโบไม่ได้หรือเปล่านี่อารีนาบัตรข้อมาสองครับบอลเลยนิ่งกวาดไปมีวูคองมานครับผมเข้าไปในอารีนาไม่ได้ครับทางด้านกาชาบอยระเบิดไปก่อนครับมุมบุ๋ยก็ตายมาสาก็ตายฮะ แล้วก็จังหวะดีครับผมทางด้านโดของมาครับได้บิงมาครอบแบบสวยๆครับแล้วเปิดไปโฟกัสไฟเออร์ บี เค บี เปิดไว้แล้วก็รีบวาร์ปกันก่อนครับเพราะต้องระยะฮะไม่ให้เทเลเบตยิงฟรีครับ ไม่งั้นระเบิดคา บี เค บี สเปียวมาสุ่มครับพรีดิกกันไปไม่โดนฮะวีเวอร์วีเวอร์ถอยออกไปแล้วครับ วาร์ปอีลงมาต่อฮะเอาแล้วไปแก๊งเขาครับผมโดนระเบิดซะเองครับ counter attack ด้วยทางด้านอารีนาออฟบัตครับของนั้นมาเนี่ยครับ เข้าไปแตกครับสองรอบครับเรียบร้อย
Dire's top tower has
โมเมนตัมกลับมาเฮกเปิดไปครับวอร์ดให้กาวจริงฟิงเกอร์เดชีเข้าไปใส่เทเลเบตครับจะยัดเทเลเบตเทเลเบตซันเดอร์แล้วบอกเทเลเบตซันเดอร์ไม่ได้ผมทางด้านบาสลอจี้นี่สวยครับแลกกันได้ปูบุยฮะยังก๊อตตายไปแล้วตอนนี้ยังไงต่อดีครับเพลย์ฮาร์ดถอยไปนู่นครับ ฝั่งครับอย่างเงี้ยโรลลิ่งเดอร์ชนครับดอกสุดท้ายไปใส่เดินเฟบี้สไตลิกซอมครอบกันไว้แต่ก็ทำอะไรต่อไม่ได้ครับเพื่อนหนีไปแล้วฮะ เช็คกันช็อตผูกไว้ครับใส่ทางด้านโลของวีเวอร์วีเวอร์ทำแลบย้อนได้หรือเปล่าครับสเปียวมาเรียบร้อยครับผม แตกพ่ายไปครับเมตามอร์ฟซิสไปแล้วด้วยฮะ สำหรับทางฝั่ง เทเลเบตครับนี่ฮะโดนเฮงครับผมแล้วก็เออร์สไปสตันครับ มันเป็นมังคีคิงตีฮะสแต็กแล้วก็บาเดสไตปิดคิวไปได้ครับ ด้านล่างครับผมแช็คเกอร์ช็อตพาวเวอร์ช็อตไว้สเปียวมายัดลูกต่ออีกหนึ่งทีครับทางด้านมาซาครับอีออนดิสเด้งครับผมโลอัพไว้ก่อนนะแล้วก็ ยังไงครับโรลลิ่งทันเดอร์ตามต่อแล้วกันครับถอยออกไปได้ครับมาซา เกือบจะโดน pick off แล้วฮะ โรลลิ่งทันเดอร์ชนครับผม อีเทอร์ดึงผ่านเข้าไปครับดีสแนนเปิดเยอะต่อด้านเพลย์ฮาร์ดระเบิดครับแตกพ่ายไปฮะวอลเทคดึงเอาไว้จังหวะนี้ครับทางด้านตัวของฝั่งวีเวอร์ไงต่อโดนกริมย้อนกับไทม์แลบย้อนได้ทันครับผมด้านนี้ครับเข้าไปปาดครับค้ำแนวหลังกันไปเออร์สไปหยุดไว้ไพมอนสปริงเหยียบย้ำต่อที่ด้านตัวของสตอร์สปีดตายไปเมกเกอร์คิวเช็คกี้บอยครับผมแล้วรีสเลนเปิดมาย้ำต่อเฟบี้ก็ไม่รอดดับเบิลคิวนั่นกันชบอย ระเบิดไปสี่ตัวครับนั้น ที เอ็น ซี ครับในเพลย์นี้ครับแล้วก็พุชกลางต่อตีทางด้านของทาวเวอร์ tier สองเลยหรือเปล่าฮะ วาวลงมาครับ ที เอ็น ซี ครับรอเจาะจากข้างครับวีเลนเจอร์แช็คเกอร์ช็อตผูกเนียนๆไม่ติดครับผมเป็นทางด้านจังหวะกาชาบอยโยกไปพอดีครับ ไม่งั้นโดนผูกคู่ครับผมสเปียวมากับแนวหลังไปทางด้านของฝั่งแจ็คกี้ครับเปิด บี เค บี ทันหรือเปล่า บี เค บี แล้ววูคองมาแล้วครับผมต้องหนีก่อนครับเทเลเบตยิงยัดอยู่ยิงยัดอยู่ยังไงต่อดีครับทางด้านนี้ทำแบบย้อนไม่ได้ผมไม่น่ากล้าเล่นครับมีวีเวอร์ครับผมนั่นเองครับอากาดิมเซปเตอร์แอนเซลเซปเปิดผ่านไปโรลลิ่งเดอร์ชนไปที่เทเลเบตเทเลเบตโดนบอลเดไซฟาดลงสองครับเรียบร้อยเกลฟอนครับพยายามผลักออกผลักออกไม่ไหวก็ทีนี้กริมย้อนกลับมาครับแจ็คกี้โดนวอลเซกโดนไซเลนหรือเปล่าแต่ทางด้านตัวของฝั่งนี่ฮะบอยครับผมยังไงต่อดีเช็คกช็อตผูกมาไม่ติดอีกแล้วครับไทม์แลบย้อนแจ็คกี้ครั้งครับผมคิวฮะ คีย์หลักสำคัญคือไทม์แลบนี่ครับของท่านวีเวอร์ครับตีบาแลกต่อฮะแบบเนียนๆกันไปไอเทมครบทุก timing ครับตอนนี้โมดิเวตทัชเกมมิ่งเจาะด้านบนต่อเลยไหมครับ โดนกลิมย้อนกลับมาจังหวะนี้สเปียวมาไปครับจานคิวโดนไซเลนกลางอากาศย้ำต่อจี้ไปที่จานคิวครับยังไงต่อจะแพ็คทันหรือเปล่าเว้ยแพ็คทันไม่ทันครับผมนะโดนไซเลนนั่นเองครับจานคิวครับจังหวะโผล่ตัวครับ เอาละครับเรียบร้อยครับทางด้านของมาร์กี้คิงชักเกอร์ช็อตผูกสองมาสวยครับเพลย์ฮาร์ดแล้วจังหวะนี้ครับจี้เข้าไปใส่ด้านตัวของคิวคิวทำแลบย้อนก่อนบุมบุยครับเปิดถึงด้านตัวของฝั่งมาดาเดรนครับผมเกือบเติมตัวทองตัวเองไว้แล้วตอนนี้ครับกระชบอยเข้าไปจี้ใส่เพลย์ฮาร์ดเพลย์ฮาร์ดตายสเปียวมาใส่คิวคิวครับชูกุชิถอยไปทันหรือเปล่าทันเดอร์ไซแปะลงต่อเรียบร้อยยังกอน double kill ไปฮะมีโรอัพมีโรลลิ่งทันเดอร์ ชักก็ช็อตผูกไว้ครับจังหวะเผลอครับกระชาบอยครับโดนบี้เข้าไปครับไทม์แลบทันหรือเปล่าอ่าโดนไซเลนก็มือไวครับ ยังไงดีครับทางด้านของฝั่งวีเวอร์ครับผมโดนไปครับไทม์แลบย้อนตัวเองแล้วกันครับซื้อเกิดมาครับบอยสปีดสไตลิกสตอมครอบกันไว้อ้าวโดนย้ำต่อครับ บี เค บี เปิดไม่ได้ครับบอยสปีดตายครับผมโดนมิวไอเทมฮะโรลลิ่งทันเดอร์เข้ามาจังหวะนี้ครับยังไงต่อชนเข้าไปที่ยามก้อนหรือเปล่าบริไซฟ้าลงครับเฮกเปิดย้ำต่อใส่หน้าของเทเลเบตเทเลเบตโดนเออร์สไปไปแล้วก็ละลายครับยามก้อนมีบายแบ็กอยู่ฮะแต่เมตามอฟไม่มีชิวแคลสคนอื่นไว้เซนเพรฮาร์ดชูกุชิเข้ามาครับผมผลักด้วยไซคิกเฮดแบกครับใส่เพรฮาร์ดเข้ากลางโรงตายครับเพรฮาร์ด ฝั่งนี้โรลลิ่งฮันเดอร์เลยหรือเปล่าครับบอลเลนิ่งปาดแนวหลังวอลเทคไปดึงใส่ด้านวีเวอร์ไปสเปียวมาใส่เลือดโดของฝั่งมังกี้คิงก่อนครับผมแล้วนิจี้ไปวีเวอร์ครับตัวไทม์แบบย้อนนั่นเองฮะแอสเซเซปาดผ่านไปแล้วเสียด้านเพลฮาร์ดไปอีกหนึ่งครับบอลเลนิ่งบอลเลนิ่งถอยไปก่อนเฟบบี้ครับจะตายเอาฮะ ยังไงครับบิงมาชิวแคลสต่อเยอดินเด้งไปครับ มีคนกดรีเฟชเชอร์สวอตบัคเคิลครับหลบทางด้านสเปียวมาและอารีนาออฟบัตไปได้ครับมาสรอดครับ จังหวะทามมิ่งครอบไม่ทันนะฮะ สเปียวมาครับอัดหลังไปครับบอลเดไซฟ้าลงย้ำต่อ ยังไงดีครับฟิงเกอร์เดชีแล้วเข้าไปครับผมเพอาร์แล้วก็เซียวยูตายไปที่เรียบร้อยครับตีทาวเวอร์ต่อครับทางด้านของแจ็คกี้ครับสโมกมาครับผม ฝั่งโมติเวตทัดบอลเดไซฟ้าลงไปสวอตบัคเคิลย้ำต่อครับด้านตัวของฝั่งโยอีเรียบร้อยครับคิลลี่สปีครับกาชาบอยสเปียวมาครับผมทางด้านของฝั่งนี่ครับไทม์แลบย้อนทันทีฮะ ช่วยแจ็คกี้บุกก่อนครับไซโคนไปและอีเทอร์ผมอาจจะได้แบ็กได้ครับบิเลเจอร์บูคองคอมานแบบกว้างครับผมจังหวะนี้ครับฟาดไปครับเพฮาร์ตายด้านนี้ใครแนวหลังครับผมถึงได้กันชบอยครับผมเก็บเฟบี้ไปก่อนครับดีซัปเตอร์ตายครับไม่มีโอกาสได้จ่ายผมโรลลิ่งเทอร์ปาดผ่านเข้าไปอัดคาบอลจีจีคอผมเกมแรกโมติเวทัชชนะไปครับ อิ่มอร่อยฮะ เอ็ม จี Trust ครับผม Victory กุ๊กกรู